สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีพับเหรียญโปรยทานดอกดาวล้อมเพชรค่ะ วันนี้ใช้ริบบิ้นสีเหลืองนะคะ ทั้งหมดสี่เส้น เป็นริบบิ้นเบอร์สองจำนวนสี่เส้นค่ะ ความยาวอยู่ที่เส้นละสามสิบเซนติเมตรค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทั้งสองด้านให้ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเรียงทั้งสี่เส้นให้เสมอกันค่ะ แล้ววัดลงไปให้ได้ความยาวอยู่ที่แปดเซนติเมตรครึ่งค่ะ จากตรงนี้ถึงตรงรอยที่พับไว้แปดเซนติเมตรครึ่งนะคะ วางลงไปเลยค่ะ จับตรงรอยพับเส้นที่หนึ่งเราเป็นฐานปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบน เส้นที่สอง ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนเอามาคล้องเส้นที่หนึ่งค่ะ ต่อมาเส้นที่สาม เอามาคล้องเส้นที่สองค่ะ เส้นต่อมาเส้นที่สี่จับตรงรอยพับสอดมาจากทางซ้ายมือ สอดผ่านเส้นที่หนึ่งมา ดึงเส้นริบบิ้นเส้นสุดท้ายให้กว้างๆค่ะ กางออก รวบปลายหางของเส้นที่สามใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้ใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนพับลงมาค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือพับมาทางด้านซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างพับขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางด้านซ้ายค่ะ สอดผ่านมาทางด้านขวาค่ะ บีบกดทุกมุมให้กระชับค่ะ หลังจากนั้นให้เราพลิกกลับด้านค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนสอดลงมาค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือสอดมาทางด้านซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางด้านซ้ายสอดผ่านมาทางด้านขวาค่ะ บีบกดทุกมุมให้กระชับค่ะ หลังจากนั้นให้เราพลิกกลับด้านค่ะ เริ่มจากเส้นนี้ พับปลายริบบิ้นกลับลงมานะคะ บิดไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐาน ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่างดึงออกมาค่ะ ต่อมาเส้นนี้ค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ บิดไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐาน ปลายริบบิ้นทะลุออกมานะคะ ทางด้านซ้ายเราดึงออกมาค่ะ ต่อมาให้เราจับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ บิดไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ หลังจากนั้นให้ดึงปลายริบบิ้นออกมานะคะ ชี้มาทางด้านซ้ายเราดึงออกมา ต่อมาให้เราจับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ บิดไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ เสร็จแล้วให้ดึงปลายริบบิ้นออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาเริ่มจากเส้นนี้ค่ะ เป็นเส้นแรกนะคะ เส้นต่อมาเส้นที่สองพาดทับเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นต่อมาคือเส้นที่สามพาดทับเส้นที่สองค่ะ เส้นต่อมาของเราคือเส้นที่สี่พาดทับเส้นที่สามค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ค่ะ รวบ รวบทั้งหมดสี่เส้นลงมาด้านล่างค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ นิ้วตรง นิ้วโป้งของด้านซ้ายช่วยกดตรงกลางไว้นะคะ ตอนนี้สี่เส้นของเราอยู่ที่กลีบดอกแรก เราจะหมุนฐานมาที่กลีบดอกที่สองค่ะ นี่นะคะ เราจะหมุนฐานมาที่กลีบดอกที่สามค่ะ เราจะหมุนฐานมาที่กลีบดอกที่สี่ค่ะ นี่ค่ะ มันก็จะวนเป็นแบบนี้นะคะ เราจะทำที่กลีบดอกที่สี่ค่ะ เส้นที่เราทำอยู่ก็คือมีทั้งหมดสี่เส้น เราทำเส้นที่อยู่ด้านบนก่อนนะคะ เอาสามเส้นนี้ลงมาด้านล่างค่ะ เส้นที่เราทำนะคะ จับเส้นริบบิ้นชี้ขึ้นไปด้านบนเนี่ย นิ้วโป้งนะคะ นิ้วโป้งกดที่ตรงกลางไว้แล้ว นิ้วชี้ช่วยกดที่เส้นไว้นะคะ เส้นที่เราทำให้ชี้ขึ้นไปด้านบน เราพับปลายริบบิ้นกลับลงมา บิดไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกนี้ค่ะ ปลายริบบิ้นเราทะลุออกมาด้านล่าง ดึงออกมานะคะ ค่อยๆดึงออกมาค่ะ ต่อมาเป็นเส้นที่สอง เส้นที่อยู่ด้านบนสุดนะคะ คือเส้นนี้ เอาสองเส้นนี้หลบลงมาด้านล่าง นิ้วโป้งกดที่กลีบตรงกลางไว้นะคะ กลีบดอกตรงกลางไว้ เส้นริบบิ้นเส้นที่เราทำให้ชี้ขึ้นด้านบน ให้พับกลับลงมา บิดไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานที่กลีบดอกนี้ค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกมาด้านล่างดึงออกมาค่ะ ค่อยๆดึงออกมานะคะ ค่ะ ต่อมาค่ะกดที่กลีบดอกตรงกลางไว้นะคะ เส้นที่เราจะทำเส้นต่อมาคือเส้นที่อยู่ด้านบนสุดเอาเส้นนี้หลบมาค่ะ เส้นริบบิ้นที่ชี้ขึ้นด้านบนนะคะ ให้เราพับกลับลงมาค่ะ บิดไปทางขวาค่ะสอดลงไปที่ฐานที่กลีบดอกนี้ค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นสุดท้ายค่ะ เส้นริบบิ้นเส้นสุดท้าย จับขึ้นไปด้านบนพับกลับลงมาให้เราบิดไปทางขวาสอดลงไปที่ฐานที่กลีบดอกนี้ ปลายริบบิ้นทะลุออกมาด้านล่าง ค่อยๆดึงทีละเส้นให้กระชับค่ะ ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ พลิกกลับด้านค่ะนี่ค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนสอดลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือสอดมาทางด้านซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางด้านซ้ายสอดผ่านมาทางด้านขวาค่ะ เสร็จแล้วบีบกดทุกมุมให้กระชับค่ะ หลังจากนั้นให้เราตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ